สวัสดีครับ ยินดีนะต้อนรับนะครับสู่หมู่บ้านนวัดวิถีบ้านป่าตาลนะครับ บ้านป่าตาลนะฮะดั้งเดิมจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านห่างแสงลายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นหมู่บ้านป่าตาลเพราะว่าบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนมีต้นตาลเยอะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นชื่อหมู่บ้านป่าตาลนะครับ
สวัสดีค่ะเฟยค่ะ
สวัสดีค่ะ แคตตี้ค่ะ แล้วก็นักการตลาดรุ่นใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชุมชนนวัดวิถีบ้านป่าตาลหรือว่าบ้านดินยิ้มนั่นเองอยู่ที่ตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหมู่บ้านดินยิ้มนี้มีอะไรน่าสนใจให้เราเข้ามาทำกันนะคะ เชิญไปชมกันเลยค่ะ
คนสมัยก่อนก็มีอาชีพทำไร่ไถนานะครับ ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาเขาก็สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณมักจะชอบขุดนะฮะขุดน้ำบ่อขุดอะไรเนี่ยครับมันก็จะมีดินชั้นดินที่เขาขุดไปเจอดินเหนียวนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็เอาดินเหนียวเนี่ยเอามา ตำนะฮะตำโดยใช้โคกสมัยโบราณนะครับตำแล้วก็ร่อนให้มันละเอียดแล้วก็มาปั้นนะครับ ปั้นหม้อปั้นอะไรต่างๆสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างหม้อน้ำกิน หม้อคนโทนะครับ และที่สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมเคยเห็นคุณแม่ปั้น เป็นลักษณะเหมือนในออมสินนะครับซึ่งเขาใช้เก็บเหรียญสมัยโบราณเหรียญเหรียญบาทเหรียญยี่สิบห้าสมัยโบราณเนี่ยครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ของหมู่บ้านที่มีการปั้นสมัยก่อนนะ พอยุคต่อมานะครับก็จากปั้นออมสินปั้นน้ำต้นก็เปลี่ยนมาเป็นปั้นอิฐมอญนะครับ อิฐมอญหรือคนเหนือเรียกว่าดินกี่สำหรับใช้ในการก่อสร้างนะครับและบังเอิญนะครับเมื่อประมาณสักปี สี่ศูนย์สี่หนึ่งประมาณนี้ฮะ มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำนะฮะไอ้เรื่องไอ้อิฐมอญดินกี่ขายไม่ค่อยดีนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านหันไปประกอบอาชีพอื่นเยอะนะครับแล้วก็มี คนที่อื่นนะครับ แกมีคนหนึ่งนะชื่อ คุณดุษฎีรักมณีเป็นคนจังหวัดแพร่นะครับเป็นนักศึกษาอยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์มชมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะครับและแกก็มาปั้นงานดินเหนียวตามจินตนาการของแกนะครับแล้วก็มีชาวบ้านเรียนรู้จากแกบ้าง ชาวบ้านบางคนที่มีพื้นฐานเรื่องการปั้นนะครับมาก่อนก็เลย นะครับฝึกลองผิดลองถูก ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็จนมานะครับมีโอกาสได้มาพัฒนาในเรื่องการทำตุ๊กตาที่เป็นเอกลักษณ์เป็นตุ๊กตายิ้ม จนมันเป็นที่รู้จักทุกวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะมาถึงตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำเวิร์กช็อปกัน โดยจะมีพี่พี่กุลนะคะ เป็นครูผู้สอนของเราในวันนี้ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจเดินทางมาเที่ยวที่หมู่บ้านดินยิ้ม ก็มาได้ไม่ยากค่ะ จากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สิบห้า นาที ก็ถึงหมู่บ้านค่ะ ตลอดเส้นทางของหมู่บ้านสามารถเลือกชม เลือกซื้อ และสามารถทำกิจกรรมปั้นดินได้ตลอดเส้นทาง มีมากกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนให้เลือก ซึ่งแต่ละบ้านอาจจะคิดค่าบริการในการทำกิจกรรมแตกต่างกันไปนะคะ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง แปด ห้า สาม ห้า สอง สอง ค่ะ